เกม Free Fire ใน Roblox เฮ้ย คิดยังไงทุกคนถ้าผมขึ้นภาพปก Free Fire แล้วเปิดออกมาเป็นเกม Among Us สวัสดีครับทุกคน และนี่คือเกม Free Fire ใน Roblox นะครับผม ผมจะกระโดดลงไปแล้วอู้สุดให้นี่ เราจะหลบทุกคน ดูครับโอ้ย โอ้โห ไม่เอาดิ ไอ้หนูใจเย็น ใจเย็นก่อน คนไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ย โหหัวมาหน่อยครับ ศพแรกของเราคือใคร เห็นแล้วผมเห็นแล้วอุ้ยไม่โดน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 เหรอ อุ้ยพลาด โอ้ไม่โดนได้ไงเนี่ย แอบคุณลุนช่าง ยังไงยังไงยังไงข้างบนไงข้างบนนี่แน่หนึ่งศพสองศพดิ สองศพดิอุ้ยไม่โดนทุกคน ต้องเจอผมต้องเจอผมตรงนั้นน่ะ อุ้ยเบ้าเจ้าโดนได้ไงอ่ะ เฮ้ย เสร็จพี่อย่างงี้ ไปแล้ว บินแบบดิจิตอล เสียว ความวิวส่วนตัวสูง นี่แน่ Free Fire เหรอ Free Fire เหรอ Free Fire เหรอ เล่น Free Fire หนู อยู่ไหนวะหายไปแล้วทุกคน เขาหายไปแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน ไม่ได้เก็บผมหรอกครับผมอยู่นี่ Rocket Rocket Launcher คนเมื่อกี้ใครเขายิงผมนะอยู่ไหนวะ เดี๋ยว อยู่ข้างบนนั้นใช่ไหม ล่อด้วยนี่เลยทุกคน ยิงสวนไปเลยทุกคนเราจะยิงสวนเข้าไปข้างบน โอ้ยตัวแตกเลยเหรอเอาดีๆ ทุกคนผมเห็นใครแล้วแวบๆตรงนู้น เปิดเปิดโอกาสไปก่อนเลย อะไรอะไรอะไรจะเล่นอุ้ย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  อุ้ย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  อู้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 อุ้ยไม่ตายเหรอตกใจหมด ทุกคนครับนี่ก็คือการที่บินจากฟ้าแล้วก็โดนยิงไปเลย เฮ้ยไปโดนหนึ่งสองสาม เอ้ยสองสามเอ้ย สองสาม เอ้ย มันตกตรงหน้าเหรอล่วงเหรอ เฮ้ย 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 ทำคนไร้ทางสู้ทุกคน นี่ <laughs> คือทางการอุ้ย ไร้กาจนักนะ เฮ้ยเราเราจะขี้โกงไปแล้วเราจะขี้โกงไปแล้วเราขี้โกงไปแล้วเราขี้โกงไปแล้ว เราต้องเราจะขี้โกงไปแล้ว <laughs> สังหารหมู่ทุกคนทำการสังหารหมู่ <laughs> เราเข้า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  นี่แน่ยิงคนอื่นเนาะยิงคนอื่นเนาะไม่ได้นะไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะ การสังหารหมู่ <laughs> ไปดีกว่าทุกคน ไปจูกับ หืมปืนแรงมากเลยตัวนี้ โอ้ย ยิงอย่างไหนเนี่ย อ้าวเสียว ไหนใครจะมา sniper เฮ้ยใครแวบๆทุกคนผมเห็นใครแวบๆเอ้ยไม่โดนเหรอ เจอ shotgun ทุกคนเราเจอ shotgun เฮ้ยไปไหนแล้ววะ หายไปแล้ว หายไปแล้วไวมากเลย ฟูนวอล์กฟูนวอล์กเฮ้ยอยู่นี่ แบบนี้เหรอ sniper ก็ได้จัดให้ เฮ้ย ยิงว่าวไม่เอานะยิงว่าวไม่เอานะ เฮ้อ เราจะตาย เลอบอกโหทำสวยดีตัวนี้ คนครับเขาอยู่ตรงนั้นกันหมดเลย อะไรเล็งใครครับหนู อย่ายิงกันดิไม่ดียิงกันมันไม่ดี เฮ้ยทำไมเขาไม่เดินต่อ เรียบร้อย นี่แน่เจาะกระโดกเลย อู้โดนด้วยทุกคน เอ้านึกว่าจะไป เฮ้ย เอ้ย ติด แม่นแล้วไม่แม่นแล้ว โอ้เฮ้ยผมเห็นอะไรแวบๆอ่ะยืนนิ่งๆอ่ะนิ่งๆนิ่งๆดิเฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน เฮ้ย เออเรียบร้อยครับโอ้ยเหยื่อทุกคนเหยื่อเหยื่อนี่คือเหยื่อ นี่คือเอ้ย ลอยตกใจหมดเลย เฮ้ย นั่นคือเหยื่อทุกคนเหยื่อนั่นคือเหยื่อเรียบร้อยครับล่วงไปดี เออ ตัวมันช้าเหลือเกิน อารมณ์แบบเฮ้ยตายได้ไงอ่ะ ทุกคนเห็นเหยื่อไหมเหยื่อกำลังเล็งอยู่เรียบร้อย นั่นคือเหยื่อคนหนึ่ง เราเล็งให้ดีโอ้โหโดนด้วย นี่คือเหยื่ออุ้ยไม่โดน โอ้โหเต็มเต็มเลยอุ้ยงงใครยิงตายอ่ะอุ้ยตายได้ไงอ่ะ ใช้ปืนใช้ปืนเรียบร้อยครับท่าน อันนี้ทำอะไรกัน ยืนอะไรกันนี่ ใครที่เล่นเกมไม่ได้นี่ฝึกฝึกแบบนี้ได้นะผมว่าผมว่าเจ๋งเลยเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะเอา Rocket Launcher ไป มอบให้กับทุกคนเลยนี่ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ตี Rocket Launcher Sniper เหี่ยวไปดิเหี่ยวไปเลย เต็มเต็ม เต็มเต็มคำเต็มเต็มคำ ไม่ตายเหรอบ้าบอ ไม่ตายได้ไงลอยขึ้นลอยเต็มเต็มเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย บั๊กเหรอ เออเข้าร้อยเต็มเต็มเลยนะ ยิงสวนเข้าไปเลยเนี่ยสองดอก เฮ้ย เออไม่ตายเหรอ เอ้า โอ้โหนี่โดนเป็นพันเลยนะ โอ้จะโดนเต็มๆนี่เป็นพันเลย เหี่ยวไปเลย Rocket Launcher ดูระยะไกล โดนไหม เฮ้ยเขาหลบได้ทุกคน ดูครับ โอ้โห โดนด้วยอ่ะ Rocket Launcher Sniper เออเรียบร้อย เอ้าไม่ตายเหรอเออ เออรั่วไปที เกิดอะไรขึ้น ร่วงไปดิงงอ่ะเอ้ยอยู่ดีตาย เฮ้ย Free Fire Roblox และนี่ก็คือการทดสอบยิงขีปนาวุธเปี้ยงอ้าวลงมาตายและนี่ก็คือการที่อุ้ย เฮ้ยว้าวว้าวกดว้าว และนี่ก็คือการที่โดนยิงแล้วก็ร่วงไปเลยอุ้ยไม่โดน อย่าเล็งคนข้างบนไม่ดีผมทำมาแล้วไม่ดียิงสวนไปเลยทุกคนเราจะยิงสวนขึ้นไปข้างบนโอ้ยตัวแตกเลยเหรอเอาดีๆ แล้วนี่คือการโดนยิงแตะแล้วก็แตก แตกไหมแตกดิอ้าวเออเออ อะไรครับ อ้า อ้า อะไรอีกเนี่ยยิงอัดหน้าเลย โอเคทุกคนก็เล่นให้ดูแล้ว Free Fire นะนี่คือ Free Fire นี่ผมไม่ได้หลอกนะเดี๋ยวผมออกเกมให้ดูเลยนี่เดี๋ยวให้ดู Free Fire จริงๆและนี่คือ Free Fire เลยนะ Free Fire ครับนี่ Free Fire ชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องเจ้านนท์ด้วยนะครับผมอ๋ออย่าลืมนะทุกคนผมมีเพจ Facebook เจ้านนท์ด้วยนะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปก็ได้ล่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบาย